กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าบุกทลายคลังน้ำมันเถื่อนชายแดนไทยมาเลเซียยึดน้ำมันดีเซล เจ็ดพัน ลิตรรถกระบะและผู้ต้องหาสองคนขณะเจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบเส้นทางการเงินคาดเชื่อมโยงความมั่นคงในพื้นที่ สถานการณ์ล่าสุดเพลิงไหม้โรงงานย่อยสับไม้ยูคาลิปตัสเมืองอุดรธานีหลังโหมกระหน่ำติดต่อกันสามวันคาดต้นเหตุเกิดจากการทับถมของเปลือกไม้และอากาศร้อนทำให้เกิดประกายไฟจนเป็นเหตุเพลิงไหม้ในที่สุด ตำรวจเมืองตรังไอเดียกระฉูดติดป้ายงานศพขนาดใหญ่รณรงค์ขับขี่ปลอดภัยช่วงสงกรานต์ตามสี่แยกหวังเตือนสติให้ผู้ใช้ท้องถนนไม่ประมาทสามารถลดยอดอุบัติเหตุผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตได้ ชาวศรีสะเกษนั่งแพรับประทานอาหารพร้อมกับให้ลูกหลานลงเล่นน้ำดับร้อนหลังหยุดยาวหลายวันที่หาดทรายใต้สะพานแม่น้ำมูลด้านอบต.คูซอดส่งเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวตลอดทั้งวัน พิษเศรษฐกิจยุโรปตกต่ำทำสองสามีภรรยาชาวอิตาลีคิดสั้นผูกคอตายเพราะมาตรการรัดเข็มขัดของรัฐบาลขณะพี่ชายตัดสินใจฆ่าตัวตายตามด้วยการกระโดดทะเลหลังทราบข่าว
กลับมาช่วงนี้นะครับเรื่องของสถานการณ์ใต้เนี่ยก็
อืม
ยังมีเหตุร้ายเกิดขึ้นรายวันนะครับ
ครับ
อย่างเมื่อคืนก็มีเหตุระเบิดสี่จุดในตัวเมืองยะลาพอมาเช้าวันนี้นะครับทางตำรวจก็ได้รับแจ้งว่า
อืม
มีคนร้ายเนี่ยใช้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ยยิงเข้าใส่บ้านของนายณัฐบุดินอุมานะครับอดีตสสนราธิวาสสี่สมัยเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับไปตรวจสอบพื้นที่เนี่ยจุดที่เกิดเหตุก็คือ อยู่ในพื้นที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสนะครับบ้านของนายณัฐบุดีเนี่ยครั้งนี้เนี่ยโดนยิงเป็นครั้งที่สองนะฮะครั้งแรกเนี่ยตอนที่ถูกยิงก็คือวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมปีห้าห้า แล้วก็มาเกิดเหตุซ้ำอีกครั้งนะครับ ทาง ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตว่าจะเกี่ยวข้องกับกรณีที่คุณณัฐมุดีเนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มวาดะแล้วก็ตอนหลังได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง เรื่องการดับไฟใต้หรือเปล่านะฮะแต่ว่าคุณณัฐมุดีเองก็บอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าที่ปรึกษาคุณเฉลิมเนี่ยมีเก้าคน คงไม่ได้เล็งเป้ามาที่เขาคนเดียว
อืม
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็ก็ยังดีนะฮะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับเพียงแต่ว่าหลังคาบ้านเนี่ยได้รับความเสียหายแล้วก็รถที่จอดอยู่หน้าบ้านเสียหายไปคันหนึ่งนะฮะ
อืม
แล้วก็วันนี้เนี่ยทางตำรวจ ชุดเฉพาะกิจยะลาที่สิบเอ็ด และตำรวจภูธรเมืองยะลาสนที่กำลังไป ตรวจค้นปิดล้อมบ้านหลังหนึ่งนะครับ ที่ตำบลยุโปอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับ หลังสืบทราบว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ระเบิดเมื่อคืนนี้สี่จุดเนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นนะครับ ไปพบนายฮาซันมูซอดี แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ใช้กฎอัยการศึกเชิญตัวไป ซักถามที่หน่วยเฉพาะกิจยะลาที่สิบเอ็ดนะครับ ตำรวจเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ทหารเชื่อว่านายฮาซันคนนี้เนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ แต่ว่าเจ้าตัวก็ยังปฏิเสธอยู่นะ
เอาละครับช่วงนี้นะครับมีรายงานพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของข้อห้ามเล่นน้ำสงกรานต์สิบเอ็ดข้อนะฮะที่แพร่หลายในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับซึ่งภายหลังนั้นตำรวจก็ออกมาปฏิเสธว่าอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ตำรวจไม่ได้ทำนะและมันคลาดเคลื่อนไม่สมบูรณ์นะครับเราติดตามรายงานพิเศษเรื่องนี้จากคุณสุธิดาปล้องพุษาครับ
ครับ
หลังจากเกิดกระแสในโลกสังคมออนไลน์ถึงข้อห้าม สิบเอ็ด ข้อในการเล่นน้ำสงกรานต์ในปีนี้ทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะการห้ามเล่นน้ำบนรถกระบะและการเปิดเครื่องเสียงแต่ทราบกันหรือไม่ว่าเรายังสามารถเล่นน้ำได้โดยไม่ผิดกฎหมายค่ะ ล่าสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงแล้วว่าไม่มีข้อห้ามตามที่เป็นกระแสและทุกคนยังสามารถเล่นน้ำบนรถกระบะได้เพียงแต่ขอความร่วมมือให้ระวังอันตรายที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะผู้ที่ขึ้นรถกระบะแล้วยืนบนรถจำนวนมาก รวมถึงเปิดเครื่องเสียงเพื่อความสนุกสนานก็ยังสามารถทำได้แต่ต้องไม่เสียงดังในเขตชุมชนรบกวนคนอื่น ถ้าเล่นน้ำจนเกินเลยหรือกระทำการที่สุ่มเสี่ยงก่อให้เกิดอันตรายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องดำเนินการทางกฎหมายโดยเฉพาะการดื่มแอลกอฮอล์
ก็ดีนะคะ เรื่องแอลกอฮอล์นี่ก็สมควรที่จะห้ามแล้ว เพราะว่าบางครั้งก็ขับรถชนกันก็เพราะแอลกอฮอล์แต่เรื่องบนห้ามเล่นบนหลังรถกระบะไม่น่าห้ามไม่น่าห้ามอะค่ะ
ก็ดูแลเรื่องการจราจร เพราะว่าบางทีเกิดอุบัติเหตุชนกันรถติด แล้วมัน พวกโมไซค์นะครับ ขับรถไม่รู้พวก จับพวกดื่มครับ
ก็คงจะเรื่องแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะ เพราะว่าสำคัญอะบางทีเราอาจจะระวังแล้วอย่างคนอื่นเขาไม่ได้ระวังเราก็อาจจะโดนไปได้
หลายๆคนก็คงจะเบาใจขึ้นมากหลังทราบว่าสงกรานต์ปีนี้ยังสามารถเล่นน้ำได้ตามปกติ แต่อุบัติเหตุส่วนใหญ่ในช่วงเทศกาลมักเกิดจากผู้ขับขี่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เจ้าหน้าที่จึงต้องบังคับใช้พรบควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเข้มงวด โดยห้ามผู้ขับขี่และผู้โดยสารดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนรถ ห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับเยาวชนอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีหรือการเล่นสงกรานต์ในลักษณะอนาจาร สงกรานต์ปีนี้เพียงแค่เล่นน้ำให้พอดีไม่ผิดกฎหมาย เราก็จะไม่หมดสนุกแล้วค่ะ ขอบคุณการรายงานภาคสนามจาก ดี แท็ก สมชัยหวนหอมถ่ายภาพ สุธิดาปล้องพุษาเนชั่นทีวี รายงาน
เอาละครับเราปิดท้ายกันด้วยภาพจากต่างประเทศนะครับวันนี้จะให้ไปดูบรรยากาศกลางเมืองกรุงเปียงยางของเกาหลีเหนือ
ครับ ดูนิวเคลียร์
ไม่ใช่
ขีปนาวุธ
<laughs> อันนั้นให้เขาไปดูกันเองไปดูสภาพการควบคุมระบบการจราจรของเขา เขาไม่ได้ใช้ไฟยังใช้คนอยู่เลยยังใช้คน
เลยไม่มีสัญญาณไฟไฟเขียวไฟแดง
เออ ไม่มีแล้วตำรวจของเขาที่มาห้ามรถเนี่ยเป็นผู้หญิงนะ
เลยฮะ
แล้วทำงานอย่างกับหุ่นยนต์เลยเออเลยลองดูนะฮะ
ไหน
ครับ
นี่เห็นไหมฮะ
จราจรสาว
จราจรสาวพุทธหยุดรถ
อื้อหือ
อ่าฝั่งนี้หยุด ปุ๊บ นี่เข้าใจว่าอยู่กลางสี่แยกเลยนะฮะ
อืม โอ้
เห็นไหมฮะ
เดี๋ยวนะ
คือเป๊ะมากนะ
ชี้ชี้ไปทางไหนคือให้ไป
อืม
ใช่ไหม ไม่มีรถไปแล่นมาสักคันเลย โอ้โหนี่เปลี่ยนเปลี่ยนผลัดนะ
นี่ เปลี่ยนกะเปลี่ยนกะ
อื้อหือ
อ่าเดินไปดีๆน้อง ไอ้ไอตอนเดินลงไปนี่แหละน้อง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นต้นมานะฮะเริ่มมีตำรวจจราจรที่เป็นผู้หญิงมากขึ้น
ครับ
สำหรับเกาหลีเหนือนะครับ คนที่จะมาทำงานแบบนี้ได้ต้องสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซน
อืม
ขึ้นไป นี่นะฮะแล้วไม่ใช่อยู่มาทำเลยนะฮะต้องอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติอย่างน้อยๆเนี่ยหกเดือน แล้วก็มาเป็นจราจรนะฮะ นี่นะครับส่วนใหญ่แล้วเขาจะรับเด็กอายุไม่ถึงยี่สิบ นี่ทำงานแล้วเนี่ยนะครับจะต้องทำงานประมาณสักแปดปี จะเกษียณอายุประมาณสักยี่สิบหกปี นะเกษียณตอนอายุยี่สิบหก
อืม
นี่ มาทำหน้าที่จราจรนี่นะอายุยังไม่ถึงยี่สิบ
อืม
เออ
แล้วพอยี่สิบหกก็เกษียณ
อืม
แล้วระหว่างที่ทำหน้าที่จราจรเนี่ยฮะช่วงระยะเวลาแปดปีนี้นะฮะ ไม่อนุญาตให้แต่งงาน
โอ้โห
โอ้
นี่
ต้องโสดเลย
ต้องโสด
อืม
นี่นะฮะ เกษียณแล้วถึงจะไปเรียนนะฮะไปเรียนในมหาวิทยาลัยหรือใครจะไปเรียนอะไรก็แล้วแต่
อืม
นะฮะ
โอ้โหมันต้องขนาดนี้เลยต้องแบบ
อืม
แต่ก็หมุนแบบเป๊ะมากเลยนะ คือ
อย่างนี้ทำได้ ชั่วโมงหนึ่งไหมเนี่ย
อื้อหือ
โอ้เครียดออกมาเปลี่ยนแล้วอ๋อเร็วเนาะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เขา
อันนี้
ฮะ
วนภาพให้ดู
อ๋อเร็วโถเออ
วนภาพ
เปียงเกาหลีเหนือนี่นะเปียงยางนี่นะ เป็นจุดที่แบบเมืองหลวงอะ
ใช่
อืม
คือนอกเปียงยางแล้วไปดูเหอะ
ชนบทเลยอ่ะ
โอ้โห อย่างกันนรก
จริงเหรอ
เคยไปอ่ะ
เคยอ่านหนังสือ
อ๋อ
อืม
เคยอ่านหนังสือเดี๋ยวนี้มีหนังสือเกี่ยวกับเกาหลีเหนือเยอะ
ใช่ใช่ใช่
คือประชากรยากไร้ถึงขนาดที่แบบเห็นเขาบอกว่าต้มหญ้ากิน
โอ้
คนเกาหลีเหนือเนี่ยนะผมดูภาพเนี่ยไม่ไม่เห็นคนอ้วนเลยนะ มีแต่คนหุ่นดีๆทั้งนั้นเลย
หอมอ่ะ
มันจะไม่มีจะกินนะสิ
อืม
ต้มหญ้ากิน
ครับ
เหรอ
แต่รัฐบาลมีเงินไปสร้าง ขีปนาวุธ
เออใช่
นะฮะ
ใช่
แล้วเข้าไปในเปียงยางเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณธีระไปเที่ยวเปียงยางไม่ใช่ไปไปซีซัวไปเดินถ่ายรูปได้นะนี่ผมไม่แน่ใจว่ารูปนี้ออกมาได้ยังไงเนี่ย
ไม่ได้
เหรอ
น่าจะมีแอบถ่ายอ่ะ
ใช่ก็ตรวจสอบนะ
อืม
โอ้โห
ประเทศนี้แบบโอ้โห อย่าอย่าได้ไปเลย นะอย่าได้ไปเลยนะฮะ
เขาเขาก็ไม่ให้ไปอยู่ดีอะ
กลับมาพบกันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ